เอ๊ะมีรถจักรไม่มีรถจักรให้วิ่งทำไม
วิ่งไม่ได้ครับ
<laughs>
โหพี่วิ่งมันก็ไม่คุ้มอะพี่
เออ
ครับก็ตอนนี้ขบวนรถพิเศษรอยัลบลอสซัมขบวนที่เก้าแปดสาม
มัน ก็เป็นเทพีเสรีภาพไปแล้ว
ก็จอดสถานี Nakhon Pathom แล้วนะครับ
วันนี้ มีซ้ายขวากระสิบ รถพิเศษนำเที่ยวรถยนต์บัสซัมเก้าแปดสามกรุงเทพหัวหินนะ
มีมีตลอดเดือนเนี้ยเลยอะทุกอาทิตย์เลย
ดีครับ แต่ตอนนี้เริ่มเบื่อแล้ว
พี่ไม่เคยเบื่อเลยนะเพราะว่าพี่เคยพูดแบบนี้กับ อี โอ เหมือนกัน เบื่ออีโอ
ตอนนั้น
แล้วครับ อี เอ็น โอ แล้วมันก็หายไป
ตอนนี้อยากได้ที่ห้าแล้ว
ที่ห้ามา
ไม่มา
มือมือที่ว่านะหาย
ไม่มา ที่ห้าหาย
ห้าสองสามสอง
ห้าสองสามสองนะ
โหเสียงเครื่องมาแต่ไกล
บ๊ายบายห้าสองสามสอง
จอดก่อน
ตอนที่แล้วผมไม่ขึ้นเลยคนเนี้ย เราขึ้นได้ โอ้โห ตรงป้ายพอดีเป๊ะ
จอดรับห่วงหรือเปล่า จอดรับห่วงครับ
ไม่จอดหรอ ไม่จอดเที่ยวเหรอ ผมก็จอดเที่ยว
เขาเที่ยวหัวหินเขาเที่ยวไหม Nakhon Pathom
เออ
เขาเที่ยวทะเล
จอดจอด
แต่คนไม่ลงวันนี้
จอดนานไหม
ตอนนี้
บ๊ายบาย
ขบวนพิเศษนำเที่ยวรอยัลบลอสซัมก็ออกจากสถานี Nakhon Pathom แล้วนะครับ ก็ไม่ได้จอดรับส่งผู้โดยสารนะจอดรอทาง
เอาดูที่เขาหน่อยดิ
เที่ยวหัวหิน
ก็ขบวนเที่ยวนี้ก็จะมุ่งหน้าไปที่สถานีหัวหินนะนี่ชมด้านหลังโอ้สวยงามนะครับ
บ๊ายบาย นะครับ เดี๋ยวจอดที่หัวหินไปที่ต่อไปเลยนะครับ
โอเคเดี๋ยวไปรอเจอ
เขามารับส่งกันเขามารับรถจากรถไฟน้ำ นู่นแต่บอลรถโลนอยู่
โอเคเดี๋ยวไปเจอขบวนสองห้าสองกันต่อครับ
หมอข้างหลังก็สวยดีเนาะ
เฮ้ยไม่น่า โลสองแล้ว
เอาเหรอ
ไอ้พวกนี้ก็เก็บทุกเม็ดเลยนะเก็บทุกคันเลยนะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไม่ปล่อยสักขบวนเลยนะ เก็บทุกขบวนเลยนะพวกเราเนี่ย
ใช่
ใช่
อ๋อใช่
สุดยอด
บางขบวนไม่ค่อยเจอ
พี่ครับวัวเมมเต็มเลยอ่ะค่อยไปเคลียร์ทีหลัง
โอ้สุดยอด
นี่ขบวนขบวนที่เจ็ดมา
ตอนเที่ยง
รถไหนข้าว
จริงด้วย
รถสินค้าวิ่งวันนี้ทำไม
เฮ้ยมันสวนกันตรงนั้น
สุดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่สวนพอดี สวัสดีครับ เปลี่ยนเลย
ดีเซลสี่ห้าสอง
โปรดทราบที่นี่สถานี Nakhon Pathom ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ Attention please.
เด็กๆนี่ฟิตจริงๆเด็กๆนี่ฟิตกัน พลังงาน เห็นไหมเด็ก อ้าววิ่งนะ มาแต่เด็กเช้า เด็กๆเยอะ
เด็กอ่ะ มีคนตามไป
อะไร
ขณะนี้ทางสถานีได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลายา สถานีบางบำรุและสุดปลายทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
เริ่มยัง เริ่มแล้วครับ โอ้ ได้ได้สบายสบาย พี่เอากล้องเล็กถ่าย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะคะ ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่หนึ่งและชานชาลาที่สองนะคะ โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่หนึ่งและชานชาลาที่สองนะคะ โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
พอดีไหม
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐม
อืมพอดีพอดี ปล่อยเลย
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถพิเศษรถจักรไอน้ำที่ เก้าศูนย์เจ็ด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีนครปฐมค่ะ
ดีเลย ไปเลยพี่ก้าว
ก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
เอาขาตั้งกล้องนี้หรือว่าเอากล้องไว้อย่างเดียว
ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ
นะขาไว้นี่ไหม ขาตั้งอย่างเดียว
รถจักรไอน้ำขบวนที่ เก้าศูนย์เจ็ด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีนครปฐม สถานีนครปฐมกำหนดเวลารถออกจากสถานีในวันนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารกลับมาให้ทันเวลารถออกจากสถานีด้วยค่ะ กำหนดเวลารถออกจากสถานีนครปฐมสำหรับขบวนรถพิเศษรถจักรไอน้ำที่
ถ่ายวิดีโอ
เก้าศูนย์เจ็ด ในวันนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
อ่ะแล้วเก็บ สะท้อนกลับไปถ่ายรูปรวมไหมหรือว่าถ่ายนะ จี เค ดีกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วถ่ายจบสมัย
ต้องรอต้องรอรถวิ่งกลับมา
โอ้เดี๋ยวรถเขามาลากเดี๋ยวเขาเอารถมาลากเก็บในย่านอยู่ดีอ่ะค่อยรอถ่ายตอนนั้นก็ได้ ใช่ใช่ ตอนการพรุ่งนี้ชอก็ไป ใช่
เจ้าของพื้นที่ เจ้าของพื้นที่
ใช่ใช่
ตอนมาก็รู้แทบตาย ไปเถอะ ไปเถอะพ่อไปเถอะพ่อ ไปเถอะพ่อ ได้ไปจอดไหน ได้ไปจอด
ไหลมาครับไหลมาอีกสองบ่อ
โอ้โหโอ้โหของแท้
โชว์ควันนะฮะโชว์ควันแข่งรถจักร
อะไรอ่ะ หมวด เอส แอล พ่นหมึกไว้พ่นหมึกไว้
สี่ห้า
พ่นหมึกเลย
โชว์โชว์
โชว์เลยที อี เค ออกเลย
ร้อนเลย โอ้ยเสียงแบบโอ้โห สุดยอดเลย บทบทบทใบหญ้าบทต้นไม้ใบหญ้า
ถอยยาวถอยยาว
ขอไปตากแอร์ในเฟสทีได้ไหมร้อน
ไปไป
<laughs> อุ้ย
นี่อาจารย์เวท
ขอไปตากแอร์หน่อย รถ เจ อาร์ แม่งแอร์โคตรฉ่ำอ่ะ
ท้ายดีตัวสุดท้าย เจ็ดสองห้ามา เอ้ยเจ็ดสองหกปะ
เอาเหรอ
นี่ครับเห็นหัวแล้ว แต่วอวอยังไม่เข้า พี่ก้าวครับเราจะยอมดำไปด้วยกันไหมครับ
หืม
เราจะยอมดำไปด้วยกันไหม
น้ำไม่ไม่ไหวแล้ว
เขาลากเข้ารางหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอซูมดูหน่อย
ใช่
อันต้อมพี่ดูดิ
ใช่ใช่ใช่
เจ็ดสองหกครับไปหก
อ๋อนี่คือถ้ารถไม่เปื้อนก็ไม่งี้ไป
ไปหกไป
มีหนึ่งสั่งการได้เลยนะตามสะดวก ไปพี่ไหลไปครับไหลไปไหลไปเงียบพี่ รอเจ็ดสองหกคนครับ รับทราบสั่งการเต็มที่ได้เลยพี่ตอนนี้กำลังดูเจ็ดสองหกอยู่ใกล้สะพานละ
เจ็ดสองหก อยากให้เร่งเครื่องแบบเมื่อกี้ ร้อนก็
รถจักรให้พ้น
ใกล้ค่อยถ่ายมาแบตหมด
น่าจะได้เป็นแค่เอาตอนสอง
กูแล้วไม่ถ่ายคลิปเหรอ
ไม่
เออนี่ถ่ายภาพ
คลิปแค่ไอ้น้ำ
อ๋อ โอ้ยยาวนะ
ยาวยาว
สวยเลยอ่ะ ถ้าไม่ติดเสาสัญญาณเนี่ย
เป็น background ไหม รอบท้ายดีเจ็ด
ชานสะเทือนเลย
เขาจะสับเปลี่ยนอะไรเจ็ดสองหกท้ายดี
อืม
ทำสับเปลี่ยนแล้วตอนเลย
สับเปลี่ยนต่อเลย
นายอันนี้เข้ารางสองเลยไหมคะ พี่จ๋าเดี๋ยวจะเป็นงี้นะเดี๋ยวรถจะเข้ารางสามตัดตู้รางสามแล้วจะมาคาอยู่รางสองโดยให้เขาซ่อมบำรุงและเติมน้ำจะประมาณสามโมงเย็น รับทราบค่ะ แล้วเขาจะออกมาตั้ง รางสองตอนไหน หมายความว่าไงคุณชอ เอาเอาเข้าไปหลบก่อนเลยก่อนแม่แล้วก็เดี๋ยวไม่ตอนนี้เดี๋ยวจะให้เขาซ่อมบำรุงพร้อมเติมน้ำให้พร้อมแล้วก็โชว์อยู่จนสามโมงเย็นแล้วก็ประมาณสามโมงครึ่งจะให้ถอยไป ต่อทำลมใน ในลูกนะครับแล้วก็รอนี่จะหนึ่งไปก็จะดึงมารางหนึ่ง ตอนนี้มีเตะรางร่องมีเวลาไหม รางร่องเดี๋ยวจะมีเก้าแปดห้ามาครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้ามาครับ ดังนั้นเอาหลบก่อนไหมไม่ดีเหรอเอาหลบไว้รางสามพอไม่ตอนนี้รางสองว่างชอ บ่ายสองเนี่ยค่อยเอาออกมาแล้วต่อค่อยทำสเปียดแล้วก็ดันเข้าไปในหลุม ไม่ตอนนี้รางสองว่างชอเดี๋ยวยังให้เขามันต้องจอดคู่กันนะรางสองรางสามเติมน้ำอ่ะ ลองประสานทางทางช่างกลดูให้จะเติมน้ำเลยไหมไม่เมื่อกี้คุยแล้วชอคุยเรียบร้อยละ ครับครับ ที่หนึ่งประแจหนึ่งหนึ่งหกท้าทางตรงครับ หนึ่งหนึ่งหกทางตรงดีครับดี กำลังเลี้ยวที่ประแจหนึ่งสองหก แจหนึ่งสองหกไปท่าทางเลี้ยวเรียบร้อยครับ ไอ้ไอ้ตู้พนักงานอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้ พี่เป้เมื่อกี้ได้ได้ตัดตู้พนักงานอยู่มาด้วยป่ะเนี่ย ไม่ได้ไปไม่ได้ไป อ่าไม่ได้ไปนะก็เดี๋ยวก็จอดรางสองเลยดิไม่ต้องไปเข้ารางสาม อ่าดีเป็น เอ่อประคองไอ้น้ำพี่จอดสักครู่ได้ไหมผมนึกว่ามีรถเอ่อพนักงานมาด้วย อ่า
ยังไงวะเนี่ย
อ่ารอสักครู่ได้ไหมจอดจอดได้ไหม
ยังไงอะ เอาจอดโชว์เลยทีนี้แจ่มเลย
อ่าจอดยังพี่เดี๋ยวจะกลับไปท่าล้างจอดแล้ว
ก็มุมท็อป มุมท็อปมุมท็อป
คู่กับแทงน้ำเลย จอด เดินทางง่ายกว่าที่เดี๋ยวรอยก็จอดตั้ง ไม่ถ้าจอด หลวงประกาศนิดๆนี่ถอยไปเข้าชาร์จแล้ว
ขอบชานชาลาที่สองนะคะโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ขอบชานชาลาที่สองนะคะโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
หนึ่งครับหนึ่งดีเซนปะดีเซนผ่านประแจหนึ่งสองหกไปแล้วครับ ครับ
การที่ก้าวไปหาอะไรกิน
เอาเอาไว้เป็นท่าทางเลี้ยวแบบนั้นก่อนนะนะเหลือเอาไว้เป็นท่าทางเลี้ยวแบบนั้นก่อน อ่าหนึ่งสองหกรับทราบเป็นท่าทางเลี้ยวอยู่ครับ
เราเรียกลมอยู่ขอยัดเก็บแบบพอแล้วไม่น่าใส่มาเลย นะ ปิดบอยใช่ไหม เอนเดอร์ ไปก่อนโง่หารู้จะไปให้เราไปหาอะไรกินก็ไปไหว้ไปไหว้พระ อ้าวเป็นเรื่องอยู่นู่น ถ่ายรูปได้ไหม ก็ไปท่าเราไปรับตรงไหนกันดี